ราดแกงมาฉัน
โอ้ขายอย่างแน่นอนบัดนี้เนาะ
จากแล้วกูก็สั่งข้าวราดแกงจานนึงแล้วมันหิวเข่าวเนาะ
เออ
เออเอามาให้มันบ่แม่นข้าวราดแกงอีแม่เอ้ย
เอาเขาเอาข้าวต้มมาให้ตี
บ่
เอาหยังให้กันน่ะ
มันเป็นแกงราดเข่าวมา ไว้ปอบแม่มึงเอ้ยกูก็แห้งศูนย์มึงเฮ็ดไปกูแบบนี้เนาะมันสะดอก กูศูนย์หลายกูก็บ่กินแม่มันหรอกกูไปเขาเซเว่นบุญบาท
ร้านสะดวกซื้อ
เออไปเขาเซเว่นซื้อเขากองกองหนึ่งมานั่นมาให้เขาอันมองเคาน์เตอร์เขานั่น
มองเขาคิดเงิน
อีนางนั่นก็จะได้จะขับถามขายมอเตอร์ไซค์ให้กูอีกว่า
เขาถามมาไหนได้
ยายเวฟไหมยายพะนะ เอากูก็เลยว่าโอ้ยายขี่ไม่เป็นขี่เป็นแต่จักรยานลูก
อยากอายได้หน่อยหัวเราะอยู่นั่นน่ะ
ไอ้ยัง
เขาไม่ได้ขายมอเตอร์ไซค์
เฮ็ดหยัง
เขาอบ เขาถามว่าคุณยายอบไหม
โอ๊ะ
เออ
แล้วบ้านกูเอิ้นหมกหมอเนาะ
อุ้ยคนละอย่างละแนวเลยเว้ยเจ้ากระไดเออ
ที่ เออสร้างมาเถอะแต่ว่ามาหอดแล้วป้าดยิ่งแง่อลังการสมซาสมลือดีว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอา บอดโจเรามักย่องด้วย
เออมักจะจออันนี้ดอกนี่โบเฮ็ดดีให้เปลี่ยนเป็นสีนั่นสีนี่ก็ได้เนาะ
เออ เอา เฮ็ดจังไดสิถืออกถือใจพี่น้องเราลงทุนทุ่มทุนสั่งมัดเท่าใดเพราะว่า
เบิ่งในทูยูบน่ะ
YouTube
เออยูทูบมันล่ะ
เออ
เขาประกาศรับสมัคร
รับสมัครยัง
รับสมัครนี่แหละออดิชั่นนี่ชั่นนี่ยังน่ะ
นักร้องบอก
รับบ่รับบ่
เจ้าร้องเพลงเป็นอยู่บ่
อายุสั้นนี่รับบ่เป็นแล้วนะ
เอาขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียเน่าแน่
บ่
ไม่แปล
เก้าเก้า
เปลี่ยนพัน
เก้าเก้าโพด
เมื่อ
โอ้ยเก้าโพด
เก้าโพด
จ้ะ
สิเฮ็ดจังได๋ฉัน
เอาจังสิเดี๋ยวนี้เขาขาดที่ไหนคือขาดผู้ภาคครับ
ขาดผู้ภาค
แมน
ผัวกูด่ากูดีดีเด้
ได้จังไหน
อีภาค
บ่ได้ว่าจังสันครับนักพากย์ต้องการคนเสียงใหญ่ๆมาบรรยายเรื่อง
นักพากย์
ใช่
ต้องการเสียงใหญ่ๆ
แล้วตอนนี้สาวน้อยเพชรกำลังสิสั่งหนังพร้อมเด้วันที่11 ธันวานี้จะเป็นการ บวงสรวงรอบสอง
บ่
สิสั่งหนังเรื่องขายอ้อ
ที่
ผู้สั่งทีมงานของหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสกำลังเขียนอยู่เลยนี่
เออ ภาคสองเฮ็ดอีก
เออ
เรื่องค่ายเข่าบัด
ขายอ้อสักก้อนพี่น้องนั่นแหละต้องการคนภาค
ต้องการคนภาค
ใช่
เอาแบบไหน
เอาแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยเสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ๆ
เออ
สวัสดีพี่น้องประชาชน เป็นไงได้กันยังเงินหมื่นได้ยังฮะ ได้ครบกันยัง บอกแล้วว่าทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนบอกเดี๋ยว
ข่อยฮอดมือข่อยลงทะเบียนแต่ตะก้อนบ้านเขาบัดฮอดย่ามมากบัดว่ารอไว้ก่อนแล้วสั่น
กูก็บ่ทันได้
บัดที่ได้ผู้ไม่ได้ผู้เฮ็ดบัตรผู้เขาเจ้าบ่ได้ลงทะเบียนหมดแม่
มันจะได้เงินมันแม่นกูเฮ็ดเวียกแม่สู ได้แท้ไหม
เสียงนี้เอาละมัน <laughs> เอาต้องการเสียงภาคเสียง
ต้องการเสียงภาค
ใช่ใช่
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดย คัมมอสณดินแดนแอฟริกาใต้ ลุ่มน้ำอเมซอน ยังมีป่าอีกป่าหนึ่งที่ยังมีกอริลลาหลงเหลืออยู่
โอ้ชอบดูชอบดู
พอได้ทำพันธุ์ หน้าแล้ง เขาก็จะทำมาหากินตามภาษาของมัน บางครั้งก็ห้อยโหนต้นไม้ บางครั้งก็ตกลงมาบ้าง อาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็เป็นอุปนิสัยของเขา
ใช่
กอริลลานั้น มีอยู่ไม่กี่ตัวในโลกนี้
อ้าว อย่างนี้ไป
ผู้ใดเป่าคุย
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยพ่อแหลมตัวนี้
นายสมบัติพิลาจันทร์
อุ้ยชื่อจริงชื่อจริง
หรือแหลมทองการแพทย์ อยู่บ้านโคกมะกุง ตำบล หนองเรือ อำเภอโนนสังจังหวัดขอนแก่น เกิดวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2492 สิริอายุได้ 75 ปี ในขณะที่เขาอยู่เขาเป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูง งานอดิเรกของเขาก็คือหาจุดบั้งไฟทั่วประเทศ
เส
มีขึ้นบ้างสู้บ้างเป็นธรรมดา
เส เส
นั่นยังแหลม
แม่มึงตี จังใดจะมาอ่านประวัติกู มึงสาซัวแท้
เอา สคริปต์มันเป็นแบบนี้แหลม
กูว่าได้ตายบ่ได้ป่วยอยู่
กูรู้อยู่ว่าพระท่านได้ตายมึงก็เล่นน้ำกูในทีละ
เล่นแม่มึงที่มันเป็นร่างที่บดีตัวนั่นน่ะ
มึงขึ้นไปหาแม่มึงอย่างอยู่หัน
เศร้าได้หมดเอากูลง
กูว่าแม่นอนุสาวรีย์ลิงบัด
กูที่ลง
เรา เป็นคนโน่นสัง
กูที่ลงใส่
เนี่ย
เออเพิ่นเลยเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะนี่
บัน
เอาคนนอนสั่งมีคนขบมึงอยู่ติแหลม
บอกเขาแน่ว่าพ่อซื้อเถนแม่ซื้อทุ่ม
ว่าลูกพ่อใหญ่เสนไม่ใช่ทุ่มนี่นี่
โอ้นี่ตีลูกเขาเซนน่ะ
โพดโพดโอ้ยเอาสมโนพวกกูมาอ่านเหมือน
เนี่ย
เป็นยังไงกูที่ลงไอ้บัน
เอาบ่ไปหยังแหลมมึงถ่ากูจะเข้าเดี๋ยวกูจะไปเอาบันไดลิง
บ่มีบันไดลิงแถวนี้บ่มี
เอามา
มีแตะโตลิง
เอา
โอ้ย หมาสีแม่มึงไง
เนี่ย
เอามากันเบิดขนาดนั้นดิ
มาบ้านเจ้าของจะไหนมาเป็นใจให้บ้านนั่นมา
เอาลงเอาลง เออ
เอาลงสู
เอาลงเอาลงเอาลงไปลงไป
ผู้ใดละมันเห็นรีบเดือดกูติ ปีตีนภากันตายนี่แหละ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาบอกเรื่องของเฮาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย
เออ
เขาผู้นี้ อยู่ในละครเรื่องหงอคง
โอ้ย
อุปนิสัยของเขานั้นเป็นคนที่ก้าวร้าว
เล่นน้ำในที่หลัง
ถึงหน้าตาเขาจะเหมือนลิง
แล้ว เขาก็โมโหแล้วเขาจะตีหน้าผาก
แต่
อย่าเฮ็ดนิสัยนั่นนี่
มึงอย่าเล่นแค่นี้
เป็นอย่าง
มึงนั่งกูมาแมวสิฮะ
ปีแม่มึงสิเป็นลักษณะแนวนี้คันกูเป่าสามเทื่อตอนตัวกู
พี่มาพี่ไหม
ปีพามีมาได้
เออ
เป็นอย่างที่มาใจให้ใช่ก่อน
ไม่ยังไงนะมึงเป็นไรประวัติมึงเราประวัติแล้ว มันมาแน่มัน
โอ้ยันตาย
ไม่ ไม่ย่านตายแต่มันน่าเกลียด
มันบ่ตายง่ายดอกปีนี้อายุ75ปีเดี๋ยวกูไล่ดูกัน อยู่ได้อีก2 ปีผม
เฮ้ย
ย่านนี่
มันคือสิ่งที่หน่อยแท้
ขันจะมาใจให้แบบนี้กูบ่เล่นน้ำเด้อแหลม
เอาบ่เรียนผู้ใดสิเรียนให้ข่อย
เอาก็แล้วแต่แล้วขันจะมาเอาแต่อารมณ์ส่วนตัว
ก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งจังเอาคำหมอดมาใส่กับแหลมอาจจะมาพอนมาผิดกันจังซี่จังไดบัดนี้เอา
ก็แล้วแต่มึงกูแล้วแต่มึงกูไม่ได้เอิญมึงมามึงเสียกะโหลกมาหาแต่แตกจังกูกับมึงขาดความหูจักกันความคุ้มความแกนกันตัดทิ้งไปเลย
เออก็ได้ถ้าฉันหนึ่งป่าเดี๋ยวกูจะไปเอาขึ้น ว่าต้องกิน่
นี หมอดหมอดหมอดพอได้หรอพอได้เนี่ย
ไปเป็นไปตายกูต้องเกี่ยวกันไปอยู่บ่มึงบ่ต้องเบิ่งกัน
พอก็ได้แล้ว
มึงสิไปรถฟ้า
นี่ ไป
กูก็บ่ซ่อน
ต้องกูเล่นดอกพี่น้องขอโทษหลายๆ ข่อยบ่มาคนนิสัยแน่นี่เห็นมาไม่เล่นบ้านเจ้าของใส่อารมณ์ส่วนตัว
โอ้ยลูกอีเตย
เศร้า
จับมันไว้ลูกจับมันไว้
บ่แม่นลูกอีเตยนั่นน่ะอีเตยน่ะเมียนั่นน่ะ
แม่จะได้มันดูดนมเขาทุกมือ
นะ
โอ้ยกูเอาจากปากกันได้เหรอ
จับมันไว้จับมันไว้ กูทีนี้
มาเรียนมาเรียนเจ้าหน่ะเขาจะเข้ามาไปเก็บ
ห่วย
เจ้าเรียนได้หยังก่อน
พาพี่มาให้
เป่าปีมันว่า
เป่าปี
ขันเป่าปุ๊บเป็นมีลูกมีเมียทันที
เออ
เอาไปเบิ่งในผู้สาวงามเป็นผู้ใด
เป่าขึ้นผู้สาวอ่อนซ่อนนี่โอ้ยแก่สิ
เป่าจังบาทได้สั่นไปหมดไปตัว
อยู่ใสอยู่ใส สารพันข้าบังโน บ้านข้าบังโน
เราสิไปถามหาพี่น้องให้มาเป่าปีดิแม่
เป่าแม่มาทำไม ไป ว่ามีเงี้ยมีชาติคือมาหลายแก
มาเป่าปี
บ่เป่ามึงสิไปยังไง
ผมว่าเป่าก็ไปไม่ได้แล้วเนาะพูดหาออกก็มี
ออกแม่ไม่ได้ออกมาหาแตกให้กูออกเดียว เอาเป่าปีต่อไป
เออ
ดีมาก
มาบ้านก็บ่พยายามบ้าน เอา
เออ เหลียใจ ว่าจะไปฉี่ห้องน้ำวัดกรรมการก็ไปปิดลามลัด
บ่ได้ปิดร้านท่อแตก
ท่อแตกอยู่ใส่ตำมรับบ่มามันคือบ่แตกก็
เอาไผสิมาย่างไผสิแตกมารับมาคนไหลมาย่างเหยียบมาแตกธรรมดาแล้วเว้ย
เหลียใจ
เลี้ยงใจยังอีก
ไปเข้าห้องน้ำอยู่โรงพักกระทรวงเต็ม
มันก็เต็มดอกคนอัตนาลาดเนาะ
เดี๋ยวนี้ขาวอากลากอยู่หลังเวที
ไม่เอา
ไม่อย่างนั้น
ที่เป็นตัวพุทธที่เฉียงจังเลย เอามาลูกผู้ใดมันเป็นตะก้อยแซ่บจัง
ไว้ ลูกเขาเจ้ามันสิไหลให้สิยากนี่นั่นน่ะ
ปาด ผู้จักคิดใจนำใจคนไทยแล้ว
เป็นอย่าง
อุ้ยกันไหลไปเนี่ยสังกะสีมาอ่อนเก็บบัตรได้ไปเนอะ
โอ้อันนี้งานฟรีเลย
งานฟรี
เออขนมสังกะสีเลย
เอ้ยบรมหอนยัง ทางงานฟรีแย่ไปไหนกับเขามาบางพูละคน
งานมาทั้งทีเนี่ยทั้งนี้ไม่เห็นพี่
นี่หอรถตรวจเต็กตึง
เราจะตึงบ้า
เฮ้ย พยายแหลมมาท่านได้ตายเด้อหายใจ
บ่ได้มาแก่กู
แก้ไป
มาที่มาหักศพแมว
โอ้โห มาปาดกล้องซากลากจู
พี่
เพิ่นก็คือว่าอุ้งอิงเสียวมาแล้วที
มาแต่อุ้งแหละ
อันเลือจ้า
อุ้งยังไง
โอ้ย อ๋ออ้างคือกัน
อ่าง โอ้
ไม่หยัง
บักลา
บาดบักลาจังได เขาใกล้ตายแล้วไม่สิว่าเอิ้นบักลาอีกเลย
นี่แหละ มหาโจรแห่งเขียนฮอดไว
ไม่หยังเขียนฮอดไว้
เขียนอุบลรัตน์
โอ้ยอีปากจอก น่ากินแพง มึงมาทำไมมึงมาหากูทำไม
ตาเขียวปั่นสีแม่กับเฮ้ยเด็กน้อยมันไปใส่เด็กน้อย
ตายแล้วลูกกู ล้างแพ้นั่นไม่ตัวสิล็อกขึ้นห้างได้ไหม
เออเอาแล้วไม่ปืนเลยนะ
ปืนก็ยิ่งหีบ่เขาหรอก น้อง
น้องหยัง
บักลา
โอ้โหเดี๋ยวอุ้ยกูกระดาษปากเขาจะมาบักลาทอ
เขาก็บักลาตัว
75 76ก็ได้นี่
โทษด้วยพอ
ไม่หยัง
กำมอมมันไม่ได้หุ่มอยู่นี่
แต่กี้คือว่ารอขักแท้แถวนู้นสัก
ขาแตกมากู
จะได้ แถวนู้น
ภาษากูสิแตงมาหาแต่แตกสิ
นั่งรถ
ลูกที่แตกมา
มาโอแม่บอกว่ามวนบ้านเจ้าของได้พอ
พี่ปิ่นทอง
กูสิบอกไปเด้อ
บอกอย่าง
เมื่อรู้มึงจะเล่นแนวนี้เด้อ
เป็นยัง
กูเกลียดที่สุดเลย
ผู้เฒ่าคนนี้ไหมเนาะบอกกัน
นั่งลงดี
จอหาแม่มึงดี กูที่นั่งได้เด้อ
ๆนั่งลง
บ่แม่นกางเกงเราอยู่พี่
โอ้โห
ไม่หยัง
ปาด
ไม่หยัง
พ่อยายแหลมก็เป็นคนนิสัยแบบนี้มีหอดการเสียงสมปะโด
บ้านเราอยู่ตีนเคียง
บ่เป็นสมบัติโอ
ส้มหยัง อย่าบอกนะว่าส้มลิง
เอาเบิร์ดซะเวอร์
ล่ำเรื่องหยังก็เลยไม่มาเว่าหยอกกันอยู่เว้ยเอานางลงมา
กูบ่เรียนแม่ง
ปิ่นทอง
พินทองเสด็จอันนี้พาให้มานี่แหม่
เราใส่หน้ากากหลอกหนู
ใส่หน้ากาก
โอ้ยพี่ปิ่นทองถอดหน้ากากออก บอกว่า
จะไปหาไหนลีหนาแท้ๆได้นี่ไหมที่ไปถอดได้ไหนแล้วที่ไปคุ้มถอดก็เลยเนี่ย
โอ้
โอ้ย กูนี่จากเสียงอีสานอย่างนี้อ่ะ
ไอ้บอ
ย้อนมูนี่แล้วก็กูสิมีมา
นี่
รำคาญที่สุดเลย
เงิน USA เอาหมดน่ะ คุณไปตาเรียกว่าเงินบังคับได้คนเลย
เออคันว่าเงินใครได้ตามใจมึง
น่ะ
ครับ
ไอ้ทุกข่อยน้ำแน่พะนะ
มึงอย่าดิ้นแล้วรถเด้อมือกูสิพาไปยองคนแถวตลาด
โอ้ย ขอบคุณครับ
มานั่งลง พี่ปิน
มาเด้อไปสิส่งพ่อ
หลวงพ่อยัง
ข้าไฟเด้อ
มานั่งลง
สส9799
ไม่อยากสอสอ
สสลาสอเสีย9799กระลุงเทพะห่วย
กูสิมีอิโต้ฟัดปากเอาดอกกรุงเทพ
ไป
กรุงเทพ
กรุงเทพแม่มึงตีมึงก็ว่าเบิ่งเรียบอย่างนี่กอไก่ล้อเรียนสระอูงองูมากะลุง มันกระเทพาตัวนี้
เอออ่ะ
สระเอทอดทหารแล้วก็พ่อ
เออสอสลาสอเสือ9799แต่ว่าทะเบียนรถกันแล้วกันไปหารถของท่านด่วน
พี่ปิน
ปินใส ออก โอ้ยมันกับฟังหน้าฟังหลังแน่ พระอภัยมณีมูจากเลียงเล่าบ่เลย
เอาพระมานี่
เออ
ว่า
ผีเสื้อสมุทรแหม่
เอากันว่าอีกล่ะ
สาวหน่อยลำเพื่อนโชว์ขอรับเห็นว่าดังๆกันนี่แรงรักพระอภัยมณีผู้เลี้ยงน้ำเขาว่า
บ้านในบ้านของเขาหูเมียนี่แหละ
นะ
ว่ามันเขาเอ้ามันต้องมีผีเสื้อสมุทร
นะ
มันต้องมีผีเสื้อสมุทร
เจ้าเรียนเป็นยังไงนะ
มันเป็นแก้วดราม่า
มาจะใส่อีก
เอา
เจ้าหูเรียนหมดแล้วอยู่เจ้าสั่นภาคของเจ้าบ่ายแล้วสั่น
ภาคเรียงผีเสื้อสมุทรจริง
แมน
ๆในขณะนั้น นักแก้วดราม่าผ่านไป สิขอนำพาพี่น้องมาพบกับนางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทรสวมบทบาทการแสดงโดยน้องสาม ลอย โอ้ย
อย่างนี้
หมาสีแม่มึงก็จะเป็นมึงขาดคักเนาะ
นี่อย่างนี้
คือบอกนอนมันแล้วสักอีสาม
แล้วจะไหนเลย
มึงชับเฉงชับเฉง
ทับเชงนะ
เออ
เอาแบบทับเชงเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ในขณะข้างนั้น นางผีเสื้อสมุทรก็ได้แล่นออกมาแล่นออกมาแล่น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 เข้าไปคือเก่าแล่นเข้าไป แล่นก็แล่ เข้าไป แลนออกมาไหมแลนออกมาใหม่ และก็แลนเข้าไปอีก
อย่าแรงดูหลายอุ้ยเบาหวานขึ้น
กูอยากให้มึงจอย
อย่าแรงดูหลาย
ได้ย่องเข้ามาหาพระอภัยมณีพระอภัยมณีกลับเข้าไปนั่งเก้าอี้ นางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทรเห็นพระอภัยมณีนั่งอยู่เก้าอี้ลูบเข้าไปกอดแล้วก็จูบปากทันที
โอ้ปากคือคิ้วแท้
เอ้ย มันปิดปากเมากันหลอด แม่มึงตีมึงอาบน้ำงอ
ปากคือคิ้วแต่พ่อ
ในขณะครั้งนั้นนางผีเสื้อสมุทรได้อาลัยอาวรณ์กับพระอภัยมณีพระอภัยมณีก็ได้นั่งเป่าปี
มันก็เป็น
นางเป่าปี
เสียงปีมา
นางเป่าปีนางผีเสื้อสมุทรใจสิขาดร้อนๆใจสิขาดร้อนๆก็เลยห้องขึ้นทันทีเลยว่า
เจ้าที่นั่นนั่นจะออกมาจ้าที่นั่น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 
อีข้วยตู
ระวังห้องเนาะ
มึงก็เสียใจเนี่ยเป็นอย่าง
เอาแบบดีใจเนาะ
ดีความว่าแต่ที่แตก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
อีนางผีเสื้อสมุทร เขาได้กอดจูบเป่ามนต์คาถาไปยังพระอภัยมณีเรียกกกหูเรียกแต่หูเข้าไป เรียกไป
ขาดเนื้อไหมนะ
ไปเราบ่มีอารมณ์ดอก
มันมีอารมณ์หรอ
มึงหนี พี่น้องเอ๋ยบัดนี้สิขอนำพาพี่น้องมาพบกับสามพระเอกหนุ่มบอยแบนด์ดังจากจังหวัดหนองบัวลำพู
เสียงปีมา
เดินทางจากเขาเหลียงซาน คนเดินออกก่อนหมู่นั้นคือไอเขียก ชื่อเต็มๆของเขาก็คือเขียกโซย
โคยเสียก
โอ๊ย แม่ฮะแม่มันยังโดนนี่ เขาเดินมา ตามหาศิษย์ผู้พี่ ตามหาศิษย์ผู้พี่
โอ้โห อาจารย์ เราก็เดินมาหลายพันลี้แล้วนะ โอ้ย
บักหากว
วันไหนเราจะถึงอำเภอสีชมพู
มึงข้านร่วมบันมึงก็จะข้านดอกมึงก็จะร่วมดอก
ยังต่อ
อำเภอสีชมพู
มึงจะไปหาอะไรอยู่อำเภอสีชมพู
แม่มันอยู่ที่นั่น
มึงจะไปอะไรที่อำเภอสีชมพู
ไปทวีปไปทวีป
อ๋อทวีป
ทวีปทวีป
เฮ้ย สิพี่
โอ้
เฮ้ย
ลูกศิษย์
ไม่ยังอีก
สิพี่ สิพี่จะหนีไปไหน
ไม่ยังบัด อะไรอีก
หาจนเจอ
ฮะ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ หมอคง
อะไร
พก บักโพโวเพเวน้ำบ่อาบ หัวอีแฉะ บัก
เดี๋ยว
อะไรสิพี่
กูตีดังแห้งกว่านั้น มันดังบ่แห้งเอาไม้เข้าใกล้
แม่
ไปกับพวกเรากันเถอะ
แม่นหยัง
น้ำตาผม
พวกเธอมีอะไรเหรอ
ไปกับพวกเรา
ฮะ
มาตามหาสิทธิ์พี่
ไปไหน
แกไปไม่ไป
ไม่ไป
ถ้าไม่ไปแกต้องโดน
โดนอะไร
ต่อคาถาใส่เลยอาจารย์
โอม
มึงสิทองอย่างมึงกับบ่ทองมึงละโอมโอมอยู่ เต้าเฮ็ด
ตีมันดูเนี่ย
อุสลาธรรมาอุสลาธรรมา เพียง
ไปได้แล้ว
ไป
ไป
มันเล่นมันมีศีลเนาะปอบแม่ไม่ได้
เออ บ่ดีละ มากูมันพิการมันเจ็บขา มึงไม่เป็นมากูเนี่ย
ฮะ
หาแม่มึง
มึงเป็นมากูเนี่ย
เป็นมา
เออ
เอาตำรวจสิว่าจับกูตี
มันเป็นมาไอ้สันนิหามึงมา
เป็นมาขึ้นเนี่ยโอ๊ยจะเป็นอยากแม่มึงให้เนาะ
เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยร่วมกับกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดีอร่อยดี